ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นายมาโนช ภูคงกิ่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ตามภาระงาน เป็นไปตามที่กคศ.กำหนดดังนี้ ได้ปฏิบัติหน้าที่สอนไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยเป็นผู้นำกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ของโรงเรียนจำนวน 1 ชั่วโมง นิเทศการจัดการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมง จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 2 ชั่วโมง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ ข้าพเจ้าได้มีการวางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แผนพัฒนาคุณภาพประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2565 แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 รายงานคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน และสถานศึกษาในยุคปัจจุบัน มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้เหมาะกับการจัดสถานศึกษา ในแต่ละช่วงของสถานการณ์และข้อจำกัดต่างๆ ข้าพเจ้าส่งเสริมให้ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนให้ครูใช้รูปแบบวิธีการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละช่วงวัย ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู มีการพัฒนา หรือนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ของสถานศึกษา จากการปฏิบัติดังกล่าว ส่งผลให้ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงาน ในหัวข้อที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ มีการปฏิบัติในระดับสูงกว่าที่คาดหวังในทุกประเด็นย่อย ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านงบประมาณ และด้านงานบุคคลที่เป็นรูปธรรม มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา การฝึกภาวะผู้นำ ให้นักเรียนกล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง ให้ผู้เรียนรู้จักบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม และเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีทักษะการปฏิบัติกิจกรรม และอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน การคัดกรองผู้เรียนเพื่อขอรับทุน หรือสนับสนุนทุนการศึกษาเมื่อมีโอกาส จากการปฏิบัติดังกล่าว ส่งผลให้ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงานในหัวข้อที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีผลการปฏิบัติสูงกว่าระดับที่คาดหวังในทุกประเด็นย่อย ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมาย มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาแก่ผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน จากการปฏิบัติดังกล่าว ส่งผลให้ผลลัพธ์ของการพัฒนางานในหัวข้อที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีผลการปฏิบัติสูงกว่าระดับที่คาดหวังในทุกประเด็นย่อย ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น จากการปฏิบัติดังกล่าว ส่งผลให้ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงานในหัวข้อที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีผลการปฏิบัติสูงกว่าระดับที่คาดหวังในทุกประเด็นย่อย ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อการศึกษา มีสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และมีความรอบรู้ในการบริหารงาน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้นำทักษะความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้กำกับติดตาม ประเมินผลนวัตกรรมครู และผู้บริหารสถานศึกษา มีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำไปปรับปรุง จากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงานในหัวข้อที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีผลการปฏิบัติสูงกว่าระดับที่คาดหวังในทุกประเด็นย่อย ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารงาน โดยใช้กระบวนการไตรรัฐโมเดล ในการบริหารสถานศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ซึ่งการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ไตรรัฐโมเดล นั้นเป็นรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ ที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนอย่างสมดุลครบรอบด้าน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผลผลิต เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ และมีความสุข เป็นรูปแบบการบริหารที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และทำให้ได้นวัตกรรม รูปแบบการบริหารโรงเรียน ที่สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม จากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ดังนี้ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. สถานศึกษามีแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีหลักสูตรที่มีคุณภาพ มีสื่ออุปกรณ์ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพียงพอ และทันสมัย 2. นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีความซื่อสัตย์ มีจิตอาสา 3. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
เรามาโครงการดอกไม้ชูชีทำมาจาก
ภาพรวมของสถานศึกษา
ถั่วผักชีแล้วก็ขวดน้ำธรรมดาที่มันใสนะคะหลังจากนั้นก็เอา
เฉลี่ยไม่น้อยกว่า 70% 4.
น้ำมาวางในฝาไม้ค่ะ
นักเรียนมีทักษะการประกอบอาชีพอย่างน้อย 2 อาชีพ 5. นักเรียนสามารถสื่อสารได้อย่างน้อย 3 ภาษา 6. ผู้สำเร็จการศึกษาประกอบอาชีพหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 7. มีครูครบชั้น ครบวิชาเอก ครบวิชาชีพ และครบเฉพาะทาง ครูมีทักษะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สร้างสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 8. นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย มีความพอใจในการบริหารจัดการของผู้บริหารระดับมากที่สุด 9. ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น จากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงานบรรลุเป้าหมายตามประเด็นท้าทาย